ดูมะขามมะขามนอน ดูดูดูแล้วจะออกไปดูมัน ดูมันทำดูมันทำ ยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัวอีกมันยังไม่รู้ตัวอีกดูท่ามันนอนดูท่ามันนอนมันยังไม่รู้ตัวอีก ไม่ดูมันกลั่นแกล้ง ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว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  ทำมือเหมียวทำมะขามเลย ขามขามร้อนไหมอะใส่เสื้อนี่ร้อนไหม คืนนี้อากาศหนาวนะคะก็เลยใส่เสื้อให้น้องมะขามไป ร้อนไหมอะหรอ ตื่นแล้วตะกี้ยังนอนเหมือนจะตายอยู่เลยนี่ กี้อะใช่ไหม อาบน้ำอีกไหมเมื่อวานนี้อาบน้ำไปแล้วอะ เอาไหมเอาไหม โอเคจบคลิปค่ะ